ค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันหน่อยนะครับ วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤษภาคมนะครับ กลางสัปดาห์ก็พามาดูที่ Time Frame Daily ก่อนนะ วันนี้กรอบราคาของ Daily นั้นเซตตัวใหม่แล้วนะจ๊ะ เป็นกรอบที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็กว้างด้วยนะคะ ประมาณ 10,000 จุดนะคะ ด้านล่างอยู่ที่ 18ขอโทษค่ะ 1786.66 นะคะ ด้านบนอยู่ที่ 1909.66 นะ แล้วก็มีการ rebound ตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานแล้วก็กดราคาลงมาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนคุณพาเวลเขา มี speech เนาะออกมานะครับ ก็ ฉุดราคาลงมาได้อีกนั่นเองนะครับ ก็ยังมุมมองที่ Daily ยังชิด support ที่ 1786.66 อยู่นั่นเองค่ะ ความหวังของเขานะครับในการปรับตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่มันยังอยู่ในกรอบของ Daily นะคะที่เป็นกรอบใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเลเวลถัดไปของ Resistance ก็เป็นบริเวณนี้ค่ะ LMA 200 ของ Time Frame นี้หรือว่า ส่วนระยะสวิงของวันนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 1860.39 แต่เป็นไปดังหวังไหมต้องเช็ค indicator ตัวอื่นด้วยนะ เพราะตอนนี้เขาเป็นเทรนขาลงที่แข็งแรงอยู่นะที่ Daily นะคะ แล้วก็แรงขายนั้นยังดูมีกำลังนะคะ แรงซื้อยังไม่มี เพราะฉะนั้นไปลุ้นกันที่ Time Frame 4 ชั่วโมง ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานหลังจากขึ้นไปติดที่ resistance ที่แถว 1829 ถึง 1835 นะ ล่าสุด เซตตัวใหม่เป็น 1835 นะคะ เพราะว่ามีแบบแหลมขึ้นไปนิดนึงแต่ยืนไม่ได้แล้วก็หดกลับลงมาวิ่งในกรอบ 4 ชั่วโมงเหมือนที่เรามองเมื่อวานนะคะ แล้วก็ลงมานะคะเซตกรอบล่างใหม่ของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ที่บริเวณ 1807.52 นั่นเองนะคะ ก็กรอบ 4 ชั่วโมงวันนี้ก็กว้างประมาณ 2,600 กว่าจุดนะ เราเห็น Blue Dot มาแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นนะ ก็มีลุ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะกลับตัวขึ้นไป test resistance ด้านบนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเช็คตัวอื่นก่อนนะ ยังเป็นเทรนขาลงที่แข็งแรงมากเหมือนกันนะคะณปัจจุบันเองแรงซื้อแรงขายนะ แรงซื้อตั้งเขามานะคะ เล็กๆ direction มาแต่ยังไม่เยอะ แล้วก็แรงขายเนี่ยก็ เหมือนกับว่าพักตัวเล็กน้อยนะคะ ก็คือถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้หมายถึงว่าแรงซื้อ direction อยากจะมาแต่ถ้ามาไม่มากมันจะ sideway นะครับ sideway ติดอยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมง แต่ว่าถ้ามันฟื้นได้ก็มีโอกาสที่จะ test นะครับ 1835.96 อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปีนนะคะพยายามอยู่ทีเดียวตอนนี้เป็น เทรนขาลงที่สวยงามมากเลยนะครับเลื้อยลงมาแบบว่าสวยงามเจ๋งๆโอเคมาเช็คที่ H1 หน่อยซิตอนนี้คือมีความหวังไหม กรอบ H1 ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่าง 1817 กับ 1807 นะคะก็เพิ่งจะ test แล้วก็พยายามที่จะ ปีนเหนือบริเวณนี้อยู่นั่นเองนะคะก็ติดตามดูนะถึงสัญญาณ red จะมาแต่ว่าถ้าเขายืนเหนือ 1817 ได้เนี่ย เลเวลถัดไปนะคะของ resistance ที่เขาจะขึ้นไป test คือบริเวณนี้นะคะ 1827 กับ 1835 แล้วก็สุดระยะสวิงข้างบนวันนี้ก็บอกไปแล้วที่แถวบริเวณ 1859 ถึง 1860 โอเค มาดู 30 หน่อยซิมีความหวังไหม 30 น่ะ balance กัน2ฝั่งนะระหว่างไอตัว สีเหลืองเนี่ยหมายความว่าถ้ารอบนี้เขาปีนขึ้นเหนือ รั้วคือตอนนี้กำลังปีนอยู่แต่ไม่รู้ยืนหรือเปล่านั่นเองนะคะซึ่งมันสัมพันธ์กับ LMA 200ถ้าเขาปีนรั้วไหวรอบนี้นะคะเขามีโอกาสที่จะ ขึ้นไป test กรอบด้านบนนะคะแล้วก็ทำ เหมือนกับสร้าง balance ข้างบนอ่ะมันก็ต้องขึ้นสูงกว่า 1835 นั่นเองนะคะซึ่งก็เช็คถ้ามันทำจริงๆเนี่ยก็เช็คทีละระยะของ resistance นั่นเองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีสีขาวตรงนี้ ถ้าเขาปีนรั้วได้เนี่ยหมายความว่าเขาจะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขา ข้างบนหาได้ใน time frame ย่อยอย่าง M15 กับ M30 นั่นเอง ติดตามดูก่อนว่าจะยืนแท่งเหนือ 1817 หรือเปล่านั่นเองค่ะ 15 นะคะเมื่อวานขึ้นไป over ขั้นสุดลงมา over ระดับกลางตัวนี้ก็ over ระดับกลางเท่ากันแล้วนะครับลุ้นอยู่ว่า มัน30เลย ยืนตรงนี้ไหวหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็ติดตามดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีลุ้นนะคะระหว่างวิ่งอยู่ข้างในกรอบ4ชั่วโมงกับปีนกรอบ4ชั่วโมงขึ้นไปได้หรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะก็มีหวังเล็กๆนะคะว่าเธอ จะ rebound ตัวสูงขึ้นนะคะเพราะว่าโครงสร้างของราคาของเขาตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะบอกเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำก็บางทีก็เป็นไปตาม ข่าว หรือว่าแรงกระตุ้นอื่น โอเคโครงสร้างทางเทคนิคเป็นแบบนี้นะคะก็คือพยายามปีนขึ้นไปก่อนหน้านี้ยังไม่ถึง 23.6 นั่นเองนะคะแล้วก็ลงมาติดอยู่ใน channel ของ4ชั่วโมงเนี่ยหมายความว่าถ้าเขานะคะปีน channel ของ4ชั่วโมงได้นะคะมีโอกาสที่จะขึ้นไป test ฟิโบนัชชี 23.6 ได้นั่นเองนะคะ ก็คือมันก็สัมพันธ์กันเลยกับสุดระยะสวิงรายวันวันนี้นั่นเองนะคะ ก็มีความหวังเล็กๆนะ ว่าจะ rebound สูงขึ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเช็คข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ลงเก่งนะคะเผื่อแบบเปลี่ยนใจพี่ไม่ขึ้นแล้วพี่ลงดีกว่า หาระยะ support แทบไม่เจอแล้วนะครับ ลงเก่งจริงๆ สุดระยะสวิงรายวันนะคะ วันนี้อยู่ตรงไหนนะด้านล่าง จุดตรงนี้พอดีแหละทุกคนนะครับ support กรอบล่างของ daily ที่ 1786.66 นั่นเองนะคะ ก็ติดตามดูเหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้ แล้วก็ อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย